เปียบผมเปียบผมเปียบผมเปียบ
ฟรีครับพี่ มีอยู่เนาะหมึกเวลาเนี้ยเนาะ
ไหนไหนอะหัวแดง
5 โมงเต็มไอ้แก๊งม่วงๆกับสตาร์กอะ
อันนี้เขาน่าจะอาบน้ำอยู่นะ
แต่แก๊งเขียวหายแล้วนะ
ตาย
เขาโทรตามไปซ้อมคอหรือเปล่า
ตอนแรกมีแก๊งเขียวมาเห็นเขาบอกไฮคิวจะไปตีเขา
ใช่รุ่นใหญ่
คิวมันกด
รุ่นใหญ่
ไม่รู้ใครโทรมากูเนี่ย
เห็นเขา
คุยอะ
ใช่ไฮคิว
เลยครับพี่แจ๊ค
เป็นเฮียอะไรอะ
กดเฮียไปเรียกตังค์เข้ามาตั้ง 15M
เดี๋ยวส่งของขวัญให้แจ็คกันเฮียไม่ชื่ออะไรนะ
อันนี้ไม่ต้องแจกหรอกนะไฮคิว
อินสเลนเหรอ
TC ให้ยังให้จ่ายด้วยด้วยเลย
ไฮคิวไปเรียกกันเหรอ
360
ใช่ไฮคิวเรียกได้ 15M อ่ะ
เออเรียกเงินได้ 15M แล้ว TC บอกว่าให้จ่าย 15M เลยเหรอ
แล้วเขาก็ไปเลย
เดี๋ยวกูไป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 
แก๊งเขียวอ่ะ
ไม่ใช่
เลยลงเลยลงเลยแบงค์ลงเลย
15เนาะ
5ปกติสินสงครามขั้นต่ำเท่าไหร่
แบงค์นั่นเลย
3 ล้าน
3 ล้านถ้ายอมแพ้ต้องคูณ2แต่อันนี้แม่งบังคับจ่าย15งงใช่ไหมเลย
มันไม่ได้บังคับเขาให้เสนอไงก็มันเสนอ15
ที่ตอนเราไปเขาบอกขั้นต่ำเท่านี้ครับเรียกได้เท่านี้ครับ
อ๋ออยู่แก๊งเลยเหรอ
ใช่พี่หายตอนแรกแก๊งเขียว
ไม่ได้ยุบครับแต่ว่าเหลือแบบคนออกเยอะ
ออกเยอะ
แบบไปเลยอ่ะ
แต่ก่อนเขาอยู่ตลอดแก๊งเขียวแบบทุกเช้าทุกบ่าย
คือเข้าใจ feel ไหมว่าบางทีแม่ง คนทำแก๊งแล้วเขาไม่มีเหลี่ยมอ่ะมันก็เลยโดนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมกลับมารับพี่จุงก่อนนะ
โอ้ แก๊งเขียวสารันนี่อะไร
เขาเป็นแก๊งรวมประชาชนนะพี่แบบรวมประชาชนรวมอะไรเงี้ย
ไปเหลือไปหลายคนเนี่ย
เห็น ผมเห็นเมื่อวานไปเล่น ไอ้
ไดโน่แจ็คตัวตึงก่อนล้านปีแจ็คกี้9แจ็คกี้ล่อ
แค่4 คน
ไปเดี๋ยวพี่เอ็กเวนนะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนพี่ผมเหลือแค่นี้แล้ว ตอนแรกมี10
โดนเรื่อง11 ล้านเหรอ15 ล้านเหรอ
15 ล้านพี่15 ล้านหรือ13 ล้าน
ใจร้ายเกิน
เหมือนว่าแบบ ที่ผมได้ยินมาจากแก๊งเขียวนะคือประมาณว่าแบบ เขาโดน แบบว่าแพ้ไม่เป็นอ่ะสีม่วงอ่ะแบบใน airdrop ในกิจกรรมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาหาเรื่องมาสด
แต่พอจะเล่นเขาไม่เล่นนะสตาร์เล่นเขาก็ไม่เล่นนะ มันควรจะเล่นจริงๆ
ไปแล้วน่าเลิกเล่นแล้วฮะบางคนในแก๊งก็น่าเลิกแล้วไอ้เหี้ยกูสาอยู่เหี้ยแม่งก็ยังจะทำร้ายจิตใจกูอีก เหี้ยเวลาแล้วเหี้ยไปแล้วเว้ย งอนแล้ว
อะไรไม่เป็นไร
เหี้ยโปโลเหนื่อยแล้วนะฮะโปโล
กามูครับพี่
กามูกรามู กรามูข่วยมึงวะเหี้ยกามูเหี้ยมึงวะ
น่ารักดีพี่เต็ม TikTok เลย
เสือดาวอ่ะไม่เสือสาวครับ
ยุบแข้งเลยเหรอเหี้ยรอด
เนี่ยพี่เนี่ยพี่เขียวยุบแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ว่าเว้ย กูสารันกันมันไอ้เหี้ยแม่ง เออ ว่าจักอะ ใช่
มาประมาณแล้วครับ
มาหมูเด้งกัน
เปิดเป๊ปซี่อย่างหวานเลยทำไมมันถึงหวาน
ก็เป๊ปซี่มันหวานกว่าโค้กอยู่แล้ว
ไม่ใช่โค้กหวานกว่าเป๊ปซี่เหรอพี่
ไม่รู้ถ้าเป็นเป๊ปซี่
มุนหัวโดนอะไรวะเนี่ย
ใช่ผมกินที่ไหนวะเป๊ปซี่หวานกับโค้กผมกินที่ไหนวะ
มันไม่ใช่โค้กหวานกว่าเป๊ปซี่เหรอพี่
ไม่รู้
ว่าไงตอนว่าไง
แต่ผมรู้สึกว่าโค้กมันบ้าแปลกๆอ่ะ
เออเห็นแล้วนี่ไงมาทำ
โค้กอะหวานเป๊ปซี่อะซ่ากว่า
ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยตัวเป็นไรอ่ะทำไมมันหน้ามันเขียวอ่ะเป็นไรอ่ะ
เมาเหรอสัตว์
กูก็เป็นหมึกกูก็เป็นใจเย็นหมึกใจเย็น
ตื่นตู้ป่ะตื่นตู้ป่ะ โปรตื่นตู้ป่ะ
พี่ผมนึกว่าโดนใครแกล้งอะไร
เยี่ยมเอากูอะ
โอ้ไอ้เขียว
มาแกงเขียวมา เอา คุยได้จุกท้ายเอ้ยไอ้โรนถามปัญหาดิ
ครับแก๊งเขียว
สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิ
แก๊งเขียวครับ แก๊งเขียวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์แก๊งเขียว
ยุบครับพี่
ยุบไปแล้วเหรอครับทำไมอะครับพอจะบอกเหตุผลได้หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเล่าได้ครับผมรับฟัง
คนเขาไปทำใช้ชีวิตกันเยอะครับไปต่างประเทศไปอะไรเต็มเลยครับ
ก่อนหน้านี้ยังเห็นลั่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอแบบมาตลอด
ใช่ครับมาตลอด
พอจะมีสาเหตุไหมครับที่คนออกกัน
โดนเรียก15 ล้านป่ะครับใช่ไหมส่วนหนึ่งป่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ครับ
มีหลายส่วนแล้วพี่โดนมาตลอดแล้วพี่
ใครเอาใครทำอะไรใครทำอะไรเล่าดิเล่าดิ
เราได้แล้วพี่
เล่าได้เดี๋ยวเหลือผมเล่าตอนนี้เก่าๆอ่ะเหลือให้ผมเล่า
อยากโดนเหมาครับต้องคิด เล่าเลยครับเล่าเลย
ก็ เรื่องแบบคนไม่มาบ้างหายไปบ้างตอนนี้หายไป2 คน แบบหายไปแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นไม่รู้ว่าที่ไหน
แก๊งหลายแก๊งก็โดนเขาเล่นกันครับ
อืม
เรามีเสียงเขาเรามีเสียงหน่อยเขาบอกเรามีเสียงแล้วพี่แต่เขามีเสียงใส่เราเราบอกกลับไม่ได้พี่
แล้วเราจะบอกสีเขาไหมล่ะ
โอ้ย
บอกเลยกลัวอะไร เองยุบไปแล้ว
ตัววีอะพี่วีนั่นน่ะ
วาเลนไทน์เหรอโอเค
เขามีเสียงตลอดเลยพี่เล่น
ไม่แต่ตอนนั้นที่กูไปเล่นเซฟกูก็โดนไอตอนนั้นน่ะไม่ใช่วาเลนไทน์
มันก็มีหละมีอยู่สองมั้งมึงก็พูดมันโดนอะไรอ่ะ
ก็โดนแบบตะโกนแบบตายอะตายแล้วเหรอตายแล้วเหรออะไรเงี้ย
โอ้
ตอนนั้นผมไปกับสองคนเนี่ย ไปกับน้องในแก๊งนั่นแหละ
เหมือนแบบจะบัฟอารมณ์บัฟปะ
ใช่
ประมาณนะครับแต่ว่าในกิจกรรมมันเอาอะไรไม่ได้อะพี่
อืม
แล้วก็เด้งเด้งสวนไม่ได้พี่เด้งสวนปุ๊บเขาหาว่ามีเสียงแล้วพี่แล้วก็โดนแล้วพี่
โอ้ โปรมึงทำปะเนี่ยมึงได้ทำเขาปะเนี่ย
มีโดน21บ้างหรือเปล่า
ไม่มีนะครับ
ไม่โดนแล้วพี่ใจดีจัดแล้ว
ใช่จริงๆเลย
ให้งัดตลอดอ่ะเจอคนเดียวผมให้งัดตลอดอ่ะ
อยู่เซฟให้ตลอดอ่ะ
น่ารักเสมอใช่ปะ21
ครับพี่ชาย
ตอนแรกมีคนนะครับแก๊ง
เกือบ17ครับพี่เกือบ20
ก่อนยุบเมื่อกี้มี13ค่ะ
12 12
ใช่
12 13
โอเคสู้ๆไปเป็นครอบครัวได้นะจริงๆอะครอบครัวแบบชิว
น่าจะ คิดอยู่ครับระหว่างครูดาวแล้วก็น่าจะไปคิดอยู่ครับว่าจะทำอะไรต่อ
ใช่ครับแล้วก็รอเขาเปิดรับ whitelist ด้วยครับพี่
ๆอ๋อโอเค จัดไป ผมครับผมไปโปโล
ผมสวยครับจับมือกันไว้ครับ
ครับ
จับมือกันไว้
อันที่แย่ก็ยัง มีเรื่องดีๆครับ
ในวันที่แย่ลองกินข้าวไข่เจียวดูครับ
ผัดกะเพราได้ไหมพี่ชาย
โอ้โห
ข้าวไข่เจียวไข่เจียวเชฟ
จับมือกันไว้ครับสักวันมันจะดีขึ้น
ครับพี่
เราอะ
ครับพี่ร้านต่อครับพี่ร้านต่อ
ลั่นนะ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 X4 ดีได้ลั่นกันนะ
มีอะไรล่ะพี่เต็ม เอาสองคน โทษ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 
ไปกระดาษเลย
ดักแชร์จังเพื่อนดักแชร์อะไรใช่ปะ
โอเคแล้ว
รวมคนอ่ะ
ใช่ แต่วันนี้ไม่มี ไอเซนไม่รู้มาไหมแต่พี่ตื่นน่าจะเข้าไม่ทันแล้วก็ทากะป่วยพี่
เมโทรบอกทำโปรเจกต์กับมออะไรไม่รู้
เรือแล้วซ้ายมือ